ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีได้สั่งให้กับชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงให้ออกจากพื้นที่โดยเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากเหตุการณ์พลุระเบิดพร้อมกับเตือนให้กับพี่น้องประชาชนงดดื่มน้ำประปาโดยเกรงว่าจะได้รับสารอันตรายจากสารเคมีปนเปื้อนกับน้ำคุณภูชนกมีรายงานครับ
ทีมข่าว TNN24 เข้ามาที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับหลังจากเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในโรงงานทำพลุในพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้ทั้งหมดแล้วแต่ทางนายอำเภอแก่งคอยได้ประกาศเตือนให้ประชาชนระวังควันที่ลอยออกมาจากโรงงานเพราะว่าอาจจะมีสารพิษเจือปนครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังใช้น้ำฉีดเข้าไปภายในโกดังของบริษัทแปซิฟิกไพโรจำกัดซึ่งตั้งอยู่บริเวณเลขที่ 92 ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเป็นโรงงานนำเข้าวัตถุดิบสำหรับผลิตพลุจากประเทศจีนและผลิตดอกไม้ไฟประเภทไฟเย็นและพลุขนาดเล็กนะครับหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าควบคุมเพลิงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาที่ผ่านมาและตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับภายในโรงงานประกอบด้วยโกดังทั้งหมด 4 หลังส่วนที่ไหม้นั้นได้ไหม้ไปทั้งหมด 2 อาคารคืออาคารที่เป็นออฟฟิศและเป็นโกดังเก็บพลุครับส่วนที่เก็บวัตถุ ระเบิดประเภทดินระเบิดสำหรับในการทำพลุนั้นโชคดีที่ยังไม่โดนไฟไหม้ไปด้วยนะครับ ทางด้านของดร.ชรัตน์บุญนสะในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีได้เตือนประชาชนให้อพยพออกจากพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบจากควันที่ลอยออกมาจากโรงงานนะครับเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากสารเคมีรวมถึงได้เตือนให้เฝ้าระวังการใช้น้ำประปาด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีน้ำที่ผสมกับสารเคมีนั้นซึมเข้าไปลงตามผิวดินจึงขอให้ประชาชนนั้นเฝ้าระวังในการใช้น้ำประปาและควันที่ลอยออกมาจากโรงงานครับ
บ้านก็คือว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพในเรื่องของควันและกลิ่นที่เกิดจากการเผาไหม้ซึ่งว่า ดอกไม้เพลิงเนี่ยอาจจะมีสารเคมีที่มีผลต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นก็จะเตือนประชาชนที่อยู่บริเวณรอบบริษัทนี้นะครับว่าให้ ถ้าหากว่าได้กลิ่น ซึ่งทิศทางลมถ้าพัดเข้าไปเนี่ยก็ขอให้ไปพักกับบ้านญาติก่อนนะครับในรัศมีที่ลมอาจจะพัดไปถึงแล้วก็ในเรื่องของน้ำเนี่ย ก็อาจจะมีผลกระทบเพราะว่าตอนที่ดับเพลิงเนี่ยน้ำก็ฉีดไล่ลงไปเพราะฉะนั้นสารเคมีอาจจะลงไปถึงชั้นผิวดินนะครับก็เตือนให้ประชาชนได้ดื่มน้ำ ที่ไม่ได้มาจากทางเส้นทางของบริษัทตรงนี้นะครับซึ่งสำรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ยแหล่งน้ำที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยก็มีเพียงลำรางหนึ่งสายซึ่งไม่ได้เชื่อมต่อกับบริเวณโรงงานก็คิดว่าตรงนี้จะอาจจะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรก็ตามเราก็เตือนชาวบ้านว่าให้ระวังว่าการบริโภคน้ำช่วงนี้เนี่ยก็ดื่มน้ำสะอาดอาจจะเป็นน้ำขวดหรือน้ำที่ทางอำเภอกับอบต.จัดให้นะครับ
นอกจากนี้นายอำเภอแก่งคอยยังได้เตือนและขอความร่วมมือประชาชนไม่ให้เข้าไปใกล้พื้นที่ของบริษัทแปซิฟิกไพโรจำกัดเพราะว่าเกรงจะได้รับอันตรายจากควันจากสารเคมีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนให้อพยพออกไปอยู่พื้นที่อื่นก่อนเป็นการชั่วคราวครับ ตอนนี้เหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ตรงบริเวณโรงงานทำพลุจังหวัดสระบุรีนั้นสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับและในวันพรุ่งนี้เช้าเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอุตสาหกรรมจะเข้ามาตรวจสอบถึงสาเหตุในการเกิดเพลิงไหม้และตรวจสอบว่ามีสารเคมีใดบ้างในโรงงานครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณโภชนกยังไงก็ตามประชาชนในพื้นที่นะครับยังไงก็ต้องคอยติดตามเพราะว่าในเรื่องของสารประกอบต่างๆที่ทำให้เกิดพลุหรือดอกไม้ไฟเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาตรวจสอบว่าจะมีอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่มากน้อยเพียงใดนะครับ
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะเราคงจะต้องมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะโดยเฉพาะสถานีข่าวของเราก็จะมีการรายงานสดเข้ามานะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะมาต่อกันที่ข่าวของเหตุการณ์ที่มีญาติของเด็กหญิงวัย 14 ปีนะคะได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บอกว่าเด็กสาวคนนี้เนี่ยนะคะได้ถูกพ่อบังเกิดเกล้าของตนเองนั้นข่มขืนนานนับปีนะคะส่วนพ่อบังเกิดเกล้าก็ได้ออกมารับสารภาพว่าได้กระทำความผิดแบบนั้นจริงเพราะว่าเหตุเมาสุรานั่นเองค่ะ